เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ห้องนะครับ ช่างกำลังเก็บสีรายละเอียดต่างๆอยู่ นะ ก็จะมีด้วยกัน4ห้องนะ ห้อง1 2 3 แล้วก็ห้องที่4นะฮะ มันยังรกๆอยู่ ก็ ทำบางใบ กันแอร์รั่วนะฮะ ห้องที่1ห้องที่2 <coughs> สีฟ้า ฟ้าหรือเขียว หน้าต่างก็ เป็นมุ้งอันหนึ่งเนาะ ห้องที่3สีครีม พอเก็บสีเสร็จเนี่ยเราก็จะเตรียมเฟอร์นิเจอร์เนาะ ก็ตั้งใจให้เป็น <coughs> ที่นอน ดีหน่อยนะฮะ ของวิกตอเรีย มันก็จะเป็นสปริงแล้วก็ top เป็นยางพารานะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็น ก็จะเป็นพวกตู้โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะคอมอะไรเงี้ย นะฮะ ห้องที่4ก็เป็นสีครีม ก็ พออยู่ได้สบายๆนะผมว่า ข้างบนก็จะเป็นแบบ แผ่นใสรับแสงแดดข้างนอกนะฮะ ส่วนห้องน้ำ ก็ จะเป็นแบบ แยก4ห้องเนาะ อันนี้ก็ ห้องที่1คือมันแยกส่วนอยู่ด้านล่างนะฮะ ก็ห้องใครห้องมันแล้วเนาะ ก็จะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นสายชำระแล้วก็เป็น กระจกอะไรอยู่ตรงนี้อันนี้ยังไม่ได้ทำสี สีห้องนี้ก็เหมือนกัน ก็ยังเดินท่อไม่เสร็จ ก็เป็นชักโครกโถกด เนาะ กระรัดนะฮะ ประมาณนี้